ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์บนแพลตฟอร์ม IG หรือว่า instagram ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ดูผ่านคลิป short คลิป reel นะครับก็สามารถสแกน QR Code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับผมสมัครสมาชิกเพียงแค่กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่าน2ครั้งนะครับอย่าลืมติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้กันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถลงทะเบียนในบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรจะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม IG ของเรานั่นเองนะครับผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับ เพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับผมนี่ครับ มีแบบรับประกันแล้วก็ราคาที่ถูกที่สุดด้วยนะผมสำหรับใครนะผมที่มีงบน้อยนะครับผมก็สามารถเลือกราคาที่ถูกที่สุดแล้วกันนะครับในส่วนของบริการนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวแรกแล้วกันนะครับ ก่อนสั่งซื้อนะครับผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ IG ของเรานั่นเองนะครับกด Copy ลิงก์มาเลยนะครับแล้วก็กดวางเลย ในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มผู้ติดตามของเราไปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะเพิ่มสัก100คนแล้วกันนะครับค่าใช้จ่ายเพียงแค่12 บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดสั่งซื้อไปได้เลยครับก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับสถานะก็ขึ้นนะครับผมว่าเราดำเนินการนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์หน้าโปรไฟล์ IG ของเรานั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของเรานะครับผม12 บาทนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปริมาณที่เราเพิ่มผู้ติดตามไปนั่นเองนะครับผม100 คนนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR Code นะครับผม True Money Wallet 2 Apple Wallet แล้วก็ Cryptocurrency นะครับสำหรับใครนะครับผมที่เติมเงินผ่าน QR Code นะครับผมจะได้รับโบนัสเพิ่มถึง 5% เลยนะครับผมเพียงแค่เติมเงิน500 บาทขึ้นไปนะครับคริปโตเคอเรนซีก็มีเหมือนกันนะครับผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง 10% เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน 3,000 บาทขึ้นไปนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครนะผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับผมติดปัญหาต่างๆนะครับเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพให้แอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะไลน์ตัวขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน QR Code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีให้เลือกเรทและราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะครับผมจะเป็นรายละเอียดของเรทราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมนี่ครับ เข้ามาดูกันได้เลยสำหรับใครนะครับผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะครับให้มาเลือกตรงด้านบนสุดเลยนะครับผมตรงซ้ายมือหมวดหมู่นี้ครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับผม TikTok นะครับ Instagram นะครับ YouTube Telegram Twitter นะครับมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับผมIG ของเราก็จะมีเพิ่มยอดถูกใจนะครับผมเพิ่มผู้ติดตามนะครับเพิ่มยอดวิวนะครับผมเพิ่มบันทึกนะครับมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับผมในส่วนของเมนูบริการเข้ามาดูกันได้เลยนะครับสำหรับใครนะผมที่สมัครสมาชิกใหม่นะผมก็อย่าลืมเข้ามารับของขวัญกันฟรีๆกันตรงนี้กันด้วยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะเพิ่มยอดวิวให้กับคลิปวิดีโอ TikTok ให้กับเราฟรีๆเลยนะครับผมเพียงแค่วางลิงก์ TikTok ของเราลงไปแล้วก็เพิ่มจำนวนยอดวิวกันตรงนี้กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนนะครับเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับทางเว็บไซต์ก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% เลยนะครับผมเพียงแค่กด Copy ลิงก์ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนนะครับถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าโปรไฟล์ IG ของเราเลยนะครับผมว่าผู้ติดตามของเราขึ้นหรือยังนะครับตอนนี้มีผู้ติดตามแค่ 21 คนเองเท่านั้นนะครับผมผมขอกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับผมผู้ติดตามของเราขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมขึ้นมาเป็น 121 คนแล้วนะครับถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับผมใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครนะผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ